สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเจตนิพัฒน์ธรรมาภิรมย์และช่อง YouTube IT ไม่มีไกลตัวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาไปดูเสียงเรียกเข้าและเสียงการแจ้งเตือนใน iOS 26 นะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ เมื่อผมได้อัปเดต iOS เวอร์ชัน26 เมื่อวันที่ 16 กันยาที่ผ่านมาเนาะนะครับ ก็พอผมได้ไปสำรวจในการตั้งค่าเสียงและการสั่นนะครับ ก็พบว่ามีเสียงเรียกเข้าและเสียงแจ้งเตือนเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ มีเสียงอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะทำให้เป็นที่ชื่นชอบของพวกเรามากแค่ไหนนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ
Voice over เปิดอยู่ ทุกอย่างบนไมโครโฟนอย่าบันทึกทักปุ่มอย่าบันทึกปุ่ม
โอเคนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไปที่เมน
เลือกอยู่ การบันทึกหน้าจูอ ปุ่ม S
การตั้งค่านะครับ
หุ้น สภาพหุ้น ค้นบ้าน หนังสือค้นหุ้นสภาพ การตั้งค่ากระการตั้งค่า รายการใหม่หนึ่งรายการ
จากนั้น
เลือกอยู่สีคโน O W เสียง
นะครับ
และการสั่น ปุ่มย้อนกลับ
จากนั้นมาที่เสียงและการสั่นนะครับเผอิญว่าผมเปิดไว้แล้วนะครับ เมื่อแตะเข้ามาในเสียงและการสั่นแล้วนะครับ ก็ปัดไปหาเสียงเรียกเข้ากันนะครับ
ไมโครโฟน หัวข้อ Input มาเสียง และการสั่น ปุ่มย้อนกลับ เสียง โหมดปิดเสียง โหมดปิดเสียง iPhone จะส่งเสียงเรียกเข้า เสียงเตือน และเสียงจากระบบ แสดงในแถบฐานะ ปุ่มสวิตช์ปิด สัญญาณเข้า สีคโน O W P 600 เสียงเรียกเข้า และเสียงเตือน หัวระดับเสียง 100%ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่มสวิตช์การสั่น สั่นเสมอ ปุ่มปรับเสียงจะไม่มีผลต่อระดับเสียง เสียงเรียกเข้า การสะท้อนลอยตัว ปุ่ม
เนี่ยนะฮะ
การสั่น ค่าเริ่มต้นปุ่ม
เราจะเข้ามาดูกันว่าเสียงเรียกเข้าใหม่ๆมีอะไรบ้างนะครับใน iOS 26 นะครับ
รัน หัวข้อ โทนสโต ปุ่ม ดาวน์โหลดเสียงที่ซื้อทั้งหมด การทำงานนี้จะดาวน์โหลด เลือกอยู่ การสะท้อน ลอยตัว ปุ่ม
อันนี้เป็นเสียงใหม่นะครับ ผมเลือกว่าที่เสียงนี้นะครับ
การสะท้อน ลอยตัว ปุ่ม ค่าเริ่มต้น ปุ่ม
ค่าเริ่มต้นนะครับ
เลือกอยู่ ค่าเริ่มต้น ปุ่ม
นี่ค่าเริ่มต้นเขาจะเป็นเสียงนี้นะครับ
การสะท้อน ค่าเริ่มต้น ปุ่ม การทำงานนี้ การสะท้อน เลือกอยู่ ค่าเริ่มต้น ปุ่ม การสะท้อน ค่าเริ่มต้น เลือกอยู่ การกระดก ปุ่ม เลือก การทำงานนี้จะดาวน์โหลด เลือกอยู่ การสะท้อน การสะท้อน การทำงานนี้จะการสะท้อน เลือกอยู่ ค่าเริ่มต้น นักฝัน ปุ่ม
การสะท้อนค่าเริ่มต้นนะครับ เสียงต่อไปคือนักฝัน
เลือกอยู่ นักฝัน ปุ่ม
นี่นะครับ ให้ฟังทีละเสียงเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงออกหรือเปล่านะครับ
บ่อน้ำปุ่ม
บ่อน้ำ
เลือกอยู่ บ่อน้ำปุ่ม โผล่ปุ่ม
พลู
เลือกอยู่โผล่ปุ่ม
นี่นะครับ
พุ่งพล่านปุ่ม
พุ่งพล่านนะฮะ
เลือกอยู่พุ่งพล่านปุ่ม
ก็จะมีนิติเสียงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
ลอยตัวปุ่ม เลือกอยู่ลอยตัวปุ่ม พุ่งเลือกอยู่ลอยตัวปุ่ม
ลอยตัว นี่คือเสียงที่ผมใช้นะฮะ
สะท้อนปุ่ม
สะท้อน
เลือกอยู่สะท้อนปุ่ม กระดกปุ่ม
ในหมวดหมู่ของเสียงที่เข้าก็มีประมาณนี้นะครับ
เลือกลอยโผล่พุ่งลอยตัวปุ่ม
ผมก็จะขอเลือกเป็นลอยตัวเหมือนเดิมนะฮะ
เลือกอยู่ลอยตัวปุ่ม เสียงและการสั่นปุ่มย้อนกลับ
คราวนี้นะครับ
เสียงเรียกเข้าการสะท้อนลอยตัวปุ่ม
เรามาดูที่ การแจ้งเตือนกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ
เสียงข้อความดีกลับปุ่ม
เนี่ยเสียงข้อความเนี่ยนะฮะเราไปดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ
การสั่นค่าเริ่มต้นปุ่มรันหัวโทนสโตดาวน์โหลดเสียงที่ซื้อการทำงานนี้จะไม่มีปุ่มตัวโน้ตค่าเริ่มต้นปุ่ม
ตัวโน้ตค่าเริ่มต้น
ชัยโยปุ่ม
ชัยโย
เลือกอยู่ดีกลับปุ่ม
ดีดกับ
ดีดสายปุ่ม
ดีดสาย
ต้อนรับปุ่ม
ต้อนรับ
ถลายปุ่ม ทางเข้าปุ่มทางเดินปุ่ม หน้าขันปุ่ม ทางถลายต้อนดีดเลือกอยู่ชัยโยตัวโน้ตไม่มีปุ่มการทำงานนี้จะดาวน์โหลดเสียงเรียกเข้าและเสียงเตือนที่ซื้อทั้งหมดโดยใช้บัญชีเครื่องหมายอัญประกาศผู้เปิดเช็คจุดเสียงและการสั่นปุ่มย้อนกลับ
เสียงข้อความเนี่ยนะครับ ยังไม่มีอะไรใหม่เท่าไหร่นะครับ
เสียงข้อความดีกลับปุ่ม
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเสียงอื่นจะมีไหมนะครับ
วอยเมลใหม่ดีกลับปุ่ม
ก็ภาพรวมนะครับ ใน iOS เวอร์ชันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเสียงใหม่ๆมาเฉพาะในส่วนของเสียงเรียกเข้านะครับ ส่วนเสียงการแจ้งเตือน
การตั้งค่า ปุ่มย้อนกลับ
และอื่นๆเนี่ยจะยังไม่มีอะไรใหม่
การตั้งค่า หัวข้อการตั้งค่า
เท่าที่ควร
รายการใหม่หนึ่งรายการ
นะครับ
พลังงานแบตเตอรี่ 73%ศูนย์ควบคุม โหมดเครื่องบิน ปุ่มสวิตช์ปิด
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็
แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเลือกอยู่สั้นเลือกอยู่
ขอ
การบันทึกหน้าจอปุ่ม
อนุญาตจบ
แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติม
เพียงเท่านี้นะครับ
ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อสั่งทำงาน
หากผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเจตนิพัฒน์ธรรมภิรมย์และ YouTube ช่อง ไอที ไม่มีไกลตัวก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ